จากที่ได้เรียนเป็นไงบ้างพี่
เออสอนเข้าใจง่าย
อืม
ไม่สลับซับซ้อน
ครับ
สอนปุ๊บแล้วก็พาลงมือทำปั๊บเลย
อ่า
มีปัญหาอะไรก็ถามได้ทันทีเออ
ครับ
เหลือแต่เอาไปฝึกให้มันคล่องแค่นั้นเอง
อืม ให้มันคล่องก่อนที่จะเรียนกันเนี่ยมีความกังวลอะไรไหม
กังวลซื้อหนังสือมาอ่าน <laughs> สองเล่มคู่มือเทรดออนไลน์อ่านยังไม่จบหรอกค่ะพี่ก็ยุ่งยุ่งงาน
กังวล อ๋อ เออเออครับ
พี่ก็เลยว่าไม่เป็นไรได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นถือว่าเป็นการมาเริ่มต้นใหม่
ครับ เออ
แล้วเราค่อยไปอ่านเสริมเอาทำแบบว่างเปล่าไม่รู้มาเลยดีกว่า
ครับอืม
ให้เขาเติมให้ถ้าเขาสอนเราเข้าใจเราก็ไปต่อได้แต่ถ้าไม่เข้าใจเราก็ไปฝึกเอาอย่างเงี้ยน่ะพี่ก็จะว่าอย่างนี้
ครับ อ่า มีความกังวลปุ๊บมีการเตรียมความรู้ด้วยทีนี้พอผมสอนพี่ปุ๊บ
เออ ไม่ต้องมาอ่านยากต้องมาอ่านยากเลยต้องมาอ่านยากเลยพอหนังสือมันต้องทำความเข้าใจไงบิดอะไร
บอกให้เป็นจุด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 เลย เออ
volume อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะโอ้ย
อ่าอ่าอ่า เปิดหาคู่ไปแล้ว
ใช่
การเข้าออเดอร์
เออ
วิธีแก้ไม้ mindset การลงทุนมีครบทุกอย่างอะไรเสี่ยงไม่เสี่ยงบอกหมดไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเออ
บอกหมดนะแล้ววันนี้ก็ warm ทำกำไรไปกี่บาทวันนี้
เอาลงทุนไปเท่าไหร่650ก็ได้มา1,047 บาท
เห็นไหมครับอันนี้คือขนาดเพิ่งเริ่มนะนี่ซ้อมนะอันนี้ขนาดซ้อมนะถ้าฝึกบ่อยๆนะพี่อาจจะได้นะครับเงินมากกว่านี้แน่นอนนะ
อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม โอ้ ถ้าได้วันละพันนี่ก็หรูเลยนะพี่
เติมไปเท่าไหร่นะ650 650แล้วก็ปั้นมาเป็น
650 ใช่ 1,047 บาท
1,047 บาทโอ้โหก็ถือว่าคนทำงานทั้งวันเราทำ
เออ 5 นาที 5 นาทีเหมือนที่เราตั้งไว้เนาะ
5 นาที นะครับนะโอเคนะยังไงก็นะครับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากนะที่พี่มาเรียนกับผมนะพี่มาจากจังหวัด
มหาสารคาม
มหาสารคามนะขับรถมากี่ชั่วโมงนี้
ก็เที่ยงคืนที่ออกจากบ้านมาถึงก็ตี 5 6 โมงก็เช็คอินเข้า
ตีห้า เช็คอินเข้าโอ้โหแล้วก็มา
ค่ะแล้วก็ ใช่
โอ้โหสุดยอดมาก
เพราะว่าเราต้องล็อกเวลาไง
อดทนมากตั้งใจมากยังไงก็แบงก์ก็ขออวยพรแล้วกันนะขอให้พี่นะครับปีนี้รับเงินแสนนะเป้าหมายแสนก่อนแล้วเดี๋ยวไปล้านนะครับผมนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้พี่ปังๆนะครับนะแล้วก็มีอะไรก็ทักมาหากันได้ตลอดโทรมาได้ตลอดนะขอบคุณมากครับพี่ครับปังๆครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ